ครับผมเช็คให้แล้วนะครับ ก็สรุปแบบนี้นะ อาการก็หนักเลยนะ หนักเลยเหมือนกันนะ
เอากลับมาเข้าใหม่เนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจเข้า
นะ1 2 1 2เนี่ยนะกด ชุด1 2นี่ไม่ออก3 4ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างไม่ออกแล้ว คือสวิตช์อันเนี้ยสวิตช์สกปรกแต่สกปรกหนักมากเลยนะครับ
น่าจะยัง
แต่ก็คาดว่า เท่าที่เจอมาก็คือ ล้างแล้วก็หายนะ ตัวเนี้ยถ้าล้างไม่หายเราก็มีสวิตช์ใหม่เปลี่ยนให้นะครับ ก็จะอยู่ในที่ประเมินค่าในค่าซ่อมนะครับ ผมคิดว่า สวิตช์ ล้างน่าจะหายแล้วก็ถ้าไม่หายก็มีเปลี่ยนใหม่ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มส่วนใหญ่แล้วสวิตช์เนี่ยล้างหายนะ แต่ที่มีปัญหานี่คือสไลด์ นี่ไม่ดังเลย LR ไม่ดังเห็นไหม
คนไม่ก็จะเป็นปูตินนะรู้สึกจะกังวล
นะครับ แล้วก็
happy ที่สุดละนะฮะ 2,939.91 วันนี้ดอลลาร์สหรัฐต่อ มีสิทธิ์จะไปแตะ 3,000 จริงๆนะมี
นะครับอาการ ค่อนข้างหนักนะ
ก็ค่อยๆปรับไปอ่ะทองมันไม่ได้ขึ้น
ชุด compress
เวลามันขึ้นมันก็ขึ้น along the way ไป
ชุด compress ก็เหมือนจะมีปัญหาด้วย นะครับ ชุด compress ก็เหมือนจะมีปัญหาด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์เดี๋ยว
นะฮะก็
อันไหนที่บอก เอฟเฟกต์ยังใช้ได้อยู่ เนี่ยอาการเขา นะครับ
น้ำมันนะวันนี้ 72.175 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะฮะประมาณนี้แหละก็ดูทุกวันไปเลยมันนี้เด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะดูความกังวลเรื่องสงครามด้วย
หนักนะครับตัวนี้หนัก อาการถือว่าหนักอยู่ เอฟเฟกต์ยังใช้ได้อยู่ก็ถือว่ายังน่าซ่อมอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแนะนำเป็นอาบน้ำเหมือนใหม่เลยนะครับอาบน้ำเหมือนใหม่แล้วก็เช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตแล้วก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปให้ผมด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวผมแจ้งไปทางไลน์นะครับ ครับงานซ่อมตัวนี้นะ Yamaha MG 166CX ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะ ตัวนี้ หนักสุดเท่าที่เคยเจอไปเลยนะอาการ นะครับ
PRC แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ท่าทีนโยบาย
ฮะ นะฮะ
Active Proactive
ของใครเป็นแบบนี้บ้างครับ
ลุกล้ำ
<laughs> มีใครเป็นประมาณนี้บ้างนะ
ไป เรียกเซเลนสกี้ ฝั่งนี้โดนัลด์ทรัมป์เขาได้
เห็นอาการหนักๆอย่างนี้แบบนี้ซ่อมไม่ยากนะวันเดียวจบนะแบบนี้นะครับมันเกี่ยวกับอาการที่ว่าสกปรกหนักไปหน่อยนะครับ
นะฮะ
สกปรกหนักไปมากเลย แล้วก็ อาการแบบนี้เลยถ้าไม่รื้อซ่อมเนี่ย เราไม่รู้เลยว่า ภาคอินพุตมันมีอะไรช็อตหรือเปล่า อาการเหมือนช็อตเลยนะ แบบนี้ก็อาจจะมีอะไร
ยิ้มหรอกนะจีนก็ไม่ happy
ช็อตอยู่ในช่วงภาคอินพุตก็ได้นะครับ
เดี๋ยวรอดูอะไรขึ้น
แต่หลักๆเลยคือสกปรกหนักมาก
ไปดูกันต่อครับนอกเหนือ
นะครับ แบบนี้
เปิดมุมเบิกตอนนี้เนี่ยข่าวที่ขึ้น
ดูอาการหนักกว่าที่เคยเจอมาเลยนะครับ ตัวนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปรื้อซ่อมกันครับ ครับก็อย่างหนึ่งในการซ่อม mix ของเราเนี่ยที่ หลายๆครั้งจะเห็น เวลาดูที่เราซ่อมนะเราจะเอา ฝาครอบพวกนี้ไปแช่น้ำ ล้างนะแล้วก็ผสมพวกน้ำยาล้างจานแฟบก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็จะบอกว่า อันเนี้ย ต้องบอกเอาไว้ก่อนว่า เราจะ แช่น้ำล้างเฉพาะที่จำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยจะพยายามจะไม่แช่เลยเพราะว่าการแช่น้ำล้างเนี่ยจะทำให้ คุณภาพของ พลาสติกพวกนี้ เสื่อมและยุ่ยได้เร็ว นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยแช่ล้างถ้าไม่จำเป็นนะคือถ้าแบบว่ามีคราบมัน ติดหนาแน่นมากๆแบบนั้นนะล้างแล้วเราก็จะมีเทคนิคในการล้างนะครับไม่ใช่ว่าแช่ล้างไปแล้วก็ตากแดดให้แห้งแค่นั้นนะ ของเราก็จะมีอบความร้อนด้วยอบด้วยความร้อนด้วยนะครับมีขั้นตอนก็ แนะนำนิดนึงไม่ใช่ว่าคิดอยากจะแช่ก็แช่ล้างนะแบบนี้นะเนี่ยลักษณะแบบนี้ผมจะไม่แช่เลยนะครับของเขายังใสสะอาดใหม่อยู่นะครับ เนี่ยแบบนี้จะฝาครอบนะครับ แบบนี้จะไม่แช่ล้างเลยเขายังใหม่สะอาดอยู่นะครับ ยังดีอยู่เนี่ยใหม่สะอาด เดี๋ยวใช้แปรงปัดๆหน่อยก็ใหม่แล้วนะครับแบบนี้ไม่แช่น้ำนะครับถ้าแช่น้ำเนี่ย มันทำให้ พลาสติกเสื่อมได้เร็วยุ่ยได้เร็วนะครับ เราจะแช่ล้างที่เท่าที่จำเป็นนะครับผมโอเค ครับก็ให้จุดสังเกตนิดนึงนะเวลาซ่อม mix ตัวนี้นะผมเจอมาบ่อยนะเรื่องน็อตนะครับเรื่องน็อตนะ น็อตเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมครับ เวลาถอดน็อตหน้าน็อตเขาจะมีสองแบบนะครับ เกลียวละเอียดกับเกลียวหยาบนะครับ เนี่ยสังเกตได้ยังไง เกลียวละเอียดเนี่ย มันจะมาจากตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะเห็นข้างในเป็นทองเหลืองแบบนี้ใช่ไหม อันเนี้ยใช้เป็นเกลียวละเอียดนะเนี่ยเกลียวละเอียด เกลียวละเอียดเห็นไหมครับ นี่เกลียวละเอียด ก็จะมีอยู่4ตัว เท่านั้นนะจะมีอยู่4ตัวเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นเกลียวหยาบหมด โดยส่วนใหญ่แล้วจะเห็น ถอดแล้วก็ใส่สลับมา เอาเกลียวละเอียดไปใส่ ในจุดของเนี่ยเกลียวหยาบเนี่ยก็จะทำให้พลาสติกแตก พอต่อไปก็คือ มันจะล็อกไม่ได้นะครับไอตัวนี้หักเลยเนี่ยหักมาหมดเนี่ยด้านข้างเนี่ยครับที่ใส่น็อตมาเป็นเพราะว่าเราใส่น็อตสลับผิดนะครับสังเกตตรงนี้ไว้ด้วยนะสำคัญนะ ครับหรือมาถึงภายในนี้ก็ นี่จุดสังเกตนะ อันเนี้ยเป็น mix แท้นะยามาฮ่าแท้บอร์ด supply เขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็ ถ้าเป็น mix ก๊อปเนี่ยบอร์ดสะพายจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบ บอร์ดเดียวเล็กๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็สภาพตรงนี้ สภาพนี้ถือว่า ไม่ได้เก่ามากนะครับ แต่ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นเยอะนะครับ เรื่องฝุ่นเยอะ รู้จักพวกสวิตช์เนี่ย หนืดๆเลยนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ กดแล้วปุ๊บมันไม่เด้งเลยเห็นไหมนะ มันค่อยๆหนืดเนี่ย หนืดนะเนี่ยฝุ่นเยอะมาก เนี่ยอย่างเงี้ยกดไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยสวิตช์อาจจะต้องเปลี่ยนเลยนะ แบบเนี้ยสวิตช์ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ สไลด์นะครับ ดีแล้วล่ะสไลด์ดูสภาพเนี่ยมันไม่เก่านะแต่เวลาใช้งานแล้วมันมีเอฟเฟกต์เลยนั่นบอกถึงว่าเนี่ยตัวเนี้ยรู้สึกเลยเนี่ย อาจจะเขี้ยวหักนะครับ ฝุ่นเยอะฝุ่นไปค้างอยู่ นะครับ แล้วเวลาเราใช้งานปุ๊บเราก็พยายามหาตำแหน่งที่มันใช้งานได้ ก็เขี้ยวมันก็มีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะมี วงจรด้าน Input Short เดี๋ยวไปเช็คซ่อมเดี๋ยวตรงนี้ เหมาซ่อมแบบน้ำเหมือนใหม่เปลี่ยนสไลด์ใหม่หมดแล้วตรงนี้เดี๋ยวรื้อสไลด์ออกแล้วเปลี่ยนสไลด์ใหม่ก่อนนะครับอ่ะ ครับก็นี่ถอดสไลด์ออกหมดแล้วเนาะได้ถอดสไลด์เก่าออกหมดแล้วทำความสะอาดไปหนึ่งรอบเลย ทำความสะอาดแล้วก็เหมือน ใหม่เลยนะตอนนี้นะครับนะแค่ทำความสะอาดรอบแรกนี่ก็ดูใหม่แล้วนะครับ จริงๆสภาพสไลด์เขานี่ก็ยังไม่ถือว่าดูแล้วเก่ามากนะแต่มีปัญหาเพราะว่า ฝุ่น ก็คาดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนานๆใช้งานทีอะไรเงี้ยพอมันมีฝุ่นเนี่ยนานๆ เอามาใช้งานก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับเรารู้สึกว่าช่องแถวๆนี้ก็จะโดนความชื้น นะโดนความชื้นสไลด์เป็นสนิมนะครับนี่นะครับ ปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เช็คคร่าวๆแล้วพวกภาค input อะไรภาค input นะครับ ในช่วงนี้ทุกช่องเลย มีอะไรช็อตอยู่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวไปรื้อซ่อมนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสไลด์ก่อนนะครับเอาสไลด์ใหม่ใส่ก่อนนะครับ ครับเช็คล้างไปหนึ่งรอบแล้วก็ตอนนี้ใส่สไลด์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอเคเลยนะนี่สไลด์ใหม่มีฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับ ตัวนี้ confirm เลย 2-5 ปีใช้ได้สบายเลยดูแลเรื่องฝุ่นให้ดีๆครับ 2-5 ปี 3-5 ปีเนี่ยสบายเลยดูแลเรื่องฝุ่นให้ดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวไป test แรกกันก่อน ยังไม่ได้ซ่อม ภาค input นะ เดี๋ยวเราไป test รอบแรกก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดอาการอีกทีนึงนะครับ ครับ อันนี้ประกอบ test แรกนะครับ test ให้ทั้งหมดแล้วถือว่าโอเคเลยนะ test แรกก็เกือบผ่านแล้วนะครับก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังใช้ชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราต้องวางแผนการเงิน
นะ
อันนี้อยากให้เป็นนิสัยที่ทุกคนมีเลยเพราะว่า เรื่องวันข้างหน้ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น 108คุณทำงานอยู่วันนี้คุณอาจจะตกงานในอีก2
smooth ดีนะไม่มีคอกแคกแล้วนะครับ สไลด์นุ่มเลยนะครับตอนนี้
คุณ ดีวันนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยในปีข้างหน้าก็ได้แล้วมัน
เหมือนใหม่เลยนะครับตอนนี้นะครับ
วันนี้คุณยังไม่ได้แต่งงาน ปีหน้าคุณแต่งงาน
นะครับ
ปีถัดไปคุณมีลูกการเงินมันเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนิสัยหนึ่งเนี่ยที่อยากให้ทุกคนมีก็คือ
เอฟเฟกนะ ยามาฮ่ารุ่นนี้เอฟเฟกดีนะเอฟเฟกเพราะนะครับ
นิสัยของการวางแผนการเงิน แล้วเราก็ต้องรู้สึกตลอดเวลาว่ามันเหมือน alert นะว่าเอ๊ะข้างหน้าจะเป็นยังไง
มีหลายๆเอฟเฟกที่ใช้ได้ดีเลยนะ
การที่เราคิดถึงอนาคตตลอดเวลาเนี่ยเขาใช้คำนี้นะเขาบอกว่า
ครับ
มีแต่คนคิดถึงอนาคต มีอนาคต เข้าใจคำนี้เนาะความหมายคือถ้าเรื่อยเราไม่เคยอนาคตอะเราไม่มีทางมีอนาคตไงคือต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆเราจะเจอเส้นเส้นหนึ่งทางด้านการเงินก็คือเรารู้สึกว่าก็เราก็หาพอใช้เงินก็มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนถูกไหมครับอันนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าถามบอกว่าแล้วถ้าข้าง
นะครับ โอเคเลย นะครับ ทุกช่องใช้ได้โอเคเลยแล้วก็ ชุด XLR เนี่ยเช็คให้หมดแล้วนะครับใช้งานได้ดีเลยปกติเลยนะครับช่องนี้เป็นหนักนะช่องนี้เป็นหนัก
คิดถึงเสมอคือความมั่นคง ไม่ใช่ความร่ำรวยนะคนส่วนใหญ่จะคิดถึงความร่ำรวยแต่ความร่ำรวยมันเปลี่ยนแปลงได้เราเคยเห็นเจ้าสัวไหม
Compress compress ปกตินะ
ที่ผ่านไปในบางปีแล้วเจอวิกฤตแล้วหมดตัว
หมุนแล้วเสียงดังขึ้นเนี่ยปกตินะ
อันนั้นเรียกว่าไม่มั่นคงแต่ถ้าคนคนหนึ่งอย่างที่โจทย์เมื่อกี้เขาบอกเขาชีวิตเขาก็อยู่สุขสบายดีนี่
มันจะมีอาการบางอาการนะ หมุนแล้วเสียงเบาลงนะ
ไม่ได้เดือดร้อน วันข้างหน้าเจ็บป่วยขึ้นมา
ครับอันนี้หมุนแล้วดังขึ้น
ฉันก็มีประกันสังคมไงฉันก็ซื้อประกันส่วนตัวไงอย่างนี้แสดงว่าคุณดูแลตัวเองดีแล้วไง
โอเคนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีเลย
เพียงพอแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแค่วันนี้แต่ไม่ได้พร้อมรับวันข้างหน้า
พวก volume เนี่ยโอเคเลยนะเหมือน mix ใหม่เลยนะจริงๆยังสะอาดอยู่เลยนะ
วันนี้ก็ไม่ได้วางแผน
mix นะ volume นะ
มอง ข้างหน้าว่าจะเจออะไร
จะมีปัญหาหนักๆก็ volume pan ซ้ายขวาพวกนี้นะ
และถอยกลับมาเตรียมการ ไม่ใช่แค่ปัญหาอย่างเดียวนะครับเรามองว่าข้างหน้าจะเจออะไรและ
เดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวมีเช็คล้างให้อีก 2รอบนะครับ
ข้างหน้าเรามีเป้าหมายอะไรด้วย ก็เหมือนคนนะบอกว่าวันหนึ่งฉันอยากจะรวย100 ล้าน
โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ทั้งหมดให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบ
ถามว่าวันนี้ พรุ่งนี้ต้องทำอะไร
test
วันมะรืนต้องทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดให้อีกหน่อยไปเช็คทำความสะอาดพวก
มันไม่ควรจะ
volume pan พวกนี้แล้วก็เช็ค volume ทุกตัวเลยแล้วก็ตอนที่เช็คมีภาค input เนี่ยมีอะไรเสื่อมอยู่นะก็ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนปกติเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้ง่ายปกติเลยแต่มันตอนที่เช็คมันมีอะไรเสื่อมภาค
ถ้าเงินที่เก็บจากตอนแรกประชาชนส่วน
input พวกนี้อยู่เดี๋ยวไปเช็คเปลี่ยนอะไรเสื่อมให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบ test อีกรอบหนึ่งนะครับผม
เราไปเห็นหลักการ
โอเคครับ ครับก็ประกอบสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็โอเคจะสรุปจบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็โอเคเลยนะเหมือน mix ใหม่เลยนะครับตอนนี้โอเคเลยนะครับ
ใช้จ่ายของกระทรวง ให้คนอเมริกัน นะ มาพูดถึงข่าวดี
สไลด์นิ่มเลยนะ
XRP Army นะครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าประเทศบราซิล อนุมัติ
นี่เป็นกรุ๊ป 12อยู่
XRP Spot ETF
34
นะ ETF ตัวนี้ Hashdex
สเตอริโอนะครับ
NASDAQ XRP Index Fund และจะเปิดตัวในบราซิล
ทั้งหมดเลยนะครับ
Stock Exchange แต่ยังไม่ confirm ว่าวันไหน นะครับ เนื้อประมาณนี้เลย บราซิลเนี่ย
เบื้องต้นโอเคหมดนะไม่มีข้อแคกนะครับ
เป็นประเทศที่ มีคริปโต
ทีนี้
ETF มา
จะบอกว่าอย่างนี้ mix ที่มันโดนฝุ่นมาเยอะๆเนี่ย หรือจริงๆ mix ที่ ใหม่ก็ตามเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ย พวก volume เนี่ยพยายามหมุนมันหน่อย หมุนมันหน่อยนะทุกตัวเลยนะถ้ามีเวลานะถ้ามีโอกาสนะพยายามหมุน clean มัน พวกฝุ่นมันค้างอยู่นะครับ นะครับ เราไม่เคยหมุนมันเลยแบบเนี้ยเราใช้งานเราไม่เคยหมุนมันเลยเนี่ยฝุ่นมันจะค้างอยู่ตามเนี้ยนะครับ ที่หน้าสัมผัสนะครับ ที่คาร์บอนนะครับ ภายในนะ เราหมุนเพื่อเคลียร์มันหน่อย หมุนเพื่อเคลียร์มันหน่อยนะครับ แล้วก็พวกสวิตช์เนี่ยพยายามกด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 นะทุกตัวเลยนะ สวิตช์ on off อย่างเงี้ยครับ
ได้ถ้า Litecoin
นะครับ
คิวต่อไปได้เนี่ย
ช่องนี้ก็หนักนะครับ หนักเกือบทุกช่องนะจริงๆอ่ะ นะครับ ช่องนี้ก็เป็นหนักเลยนะ
คิดว่าของ
นะ ช่องที่7 นี่นะ
จะช่วยดันตลาดหรือเปล่า
เป็นหนักเลยนะปกติเนี่ย
คิดไงคอมเมนต์มา ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่คนในวงการคริปโตและคนนอกวงการคริปโตพูดถึง
นะครับ นะครับ
ข่าวนี้นะครับเขาบอกว่า Trump suggests
volume เนี่ยเวลาเจอ
he's considering Doge dividends checks
volume pan มีปัญหาเนี่ยเวลาหมุนแล้วปุ๊บมีคอกแคกหรือว่าหมุนแล้ว
for Americans ทรัมป์กำลังพิจารณาเงินปันผลจากกระทรวงโดส
ขยับแล้ว มันหายไปข้างหนึ่ง
ให้คนอเมริกัน หลังจากที่กระทรวงโดสเนี่ย
นะครับ
ลดค่าใช้จ่ายให้รัฐบาลสหรัฐ
แต่ มันหาย อันนี้กด PFL ไว้
ไปกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ถ้ามันหายไป
นะ
ข้างหนึ่งหรือขึ้นหรือว่าขึ้นไม่เท่ากันเนี่ย
โดยในการประชุม Florida Investment Meeting นะครับลุงทรัมป์ออกมาแถลงบอกว่า
นะครับสังเกตที่ไฟเนี่ยนะ แล้วก็ หมุ น clean volume แบบนี้ครับ
ผมเห็นด้วยกับอีลอน มัสก์ เราควรปันผล 20% ให้คนอเมริกันอีก
หมุนมาฝั่งนี้ นะครับเช้าถึงเที่ยงนะครับ
20% ใช้หนี้ประเทศ
ล้าง หมุนเพื่อล้างนะหมุนเพื่อล้างขยี้ขยี้แบบนี้หมุนบ่อยๆนะครับ
นะครับ คือที่มาของเรื่องนี้เนี่ยเพื่อน มันเกิดขึ้นจากคุณเจมส์ฟิชแบ็ก
แล้วก็ หลังเที่ยงถึงสุดท้ายเนี่ยห
นะคุณเจมส์เนี่ย เป็น CEO ของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์
ลังเที่ยงถึงสุดท้ายเลย ขวาสุดนะครับ
เป็นหนึ่งใน Trump supporter คนที่สนับสนุนลุงทรัมป์
หลังเที่ยงถึงขวาสุดนะครับ หลังเที่ยงถึงขวาสุด
คุณเจมส์เสนอไอเดียให้กับป๋าอีลอนคุณเจมส์บอกว่า
แบบนี้นะครับ จากเช้าถึงเที่ยงแบบนี้นะครับหมุนเพื่อล้าง
อีลอนมัสก์
แล้วมาอีกทีก็ช่วงสัก 9 โมงถึงบ่าย
ในเมื่อกระทรวงโดส
3 ประมาณนี้
ประหยัดเงินให้ประเทศเยอะมากเนี่ย
ล้างให้หมดทุกพื้นที่ครับ
เราควรจะปันผลให้คนอเมริกันหรือเปล่า
หน้าสัมผัสมันนะครับหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับ
ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น
เป็นการ clean นะ
ป๋าอีลอนเห็นด้วยป๋าอีลอนบอกเดี๋ยวถามประธานาธิบดี
clean หรือแก้ปัญหาเบื้องต้นนะเวลาเราใช้งานนะเวลามีปัญหานะคอกแคกหรือว่า
นะครับ และประธานาธิบดีไปที่ฟลอริดาแกก็
เสียงออกไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะ
เห็นด้วยกับป๋าอีลอน
เอฟเฟกหน่อยสิ
ป๋าอีลอนก่อนหน้านี้แกก็พูดประมาณว่า
เอฟเฟก
ถ้าเราสามารถประหยัดเงิน ถึง2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้เนี่ย เราอาจจะแบ่งเงินปันผลให้ได้ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อครอบครัว
เอฟเฟกดีนะตัวเนี้ย เอฟเฟกดีหลายโปรแกรมเลยนะครับลองไปเปิดใช้ดู
นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรเพื่อนๆยกตัวอย่างยุคล็อก
ฟังหางมันนะ
ช่วง มีนาคมปี2000ตอนนั้นบิตคอยน์ร่วงระเนระนาดร่วงตั้งแต่
โอเคสรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้นะ
3
จบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เลยทุกเอาเช็คให้หมดแล้วนะครับ ออกหมดทุกเอาเช็คออกให้ออกหมดแล้วครับกรุ๊ปออกหมดนะครับ ชุดนี้ออกหมดนะครับ phone ใช้งานได้ปกตินะครับ
ภายในเวลา30วัน
โอเคครับพี่สรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับ